ปลูกผักได้แม้ในพื้นที่จำกัด ปัจจุบันกระแสการดูแลสุขภาพและการเลือกรับประทานอาหารที่ปลอดสารเคมีเป็นที่นิยมอย่างมาก แล้วเรามั่นใจได้แค่ไหนว่าอาหารจานนี้จะปลอดภัย ดังนั้นการหันมาปลูกผักไว้รับประทานเองในครัวเรือนจึงเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่ง ถึงแม้การใช้ชีวิตในเมืองที่มีพื้นที่จำกัดก็สามารถทำได้ไม่ยาก เพียงแค่มีบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึงกับพื้นที่เพียงเล็กน้อยก็สามารถปลูกผักได้แล้ว โดยมีรูปแบบการปลูกสองแบบหลักๆ คือ ปลูกโดยใช้ดินที่อาจปลูกลงดินโดยตรง หรือปลูกในภาชนะเช่นกระถาง วัสดุเหลือใช้ต่างๆ รูปแบบของภาชนะที่ใช้จะต้องสมดุลกับความยาวของรากและลำต้นของผัก และจะต้องมีรูระบายน้ำเพื่อป้องกันรากเน่า และอีกวิธีก็คือ ปลูกโดยไม่ใช้ดิน ที่เรียกว่าไฮโดรโปนิก แต่อย่าลืมเติมออกซิเจนไปในตัวละลายด้วย ผักที่จะปลูกก็ให้ดูว่าสมาชิกในบ้านชอบรับประทานผักอะไรกัน หรืออะไรที่รับประทานกันบ่อยๆ สุดท้ายควรเก็บผักในช่วงเช้า เพื่อให้ได้ผักที่สด และหากยังไม่รับประทานก็ควรนำไปแช่ตู้เย็น อย่าวางโดนแดดเพราะจะทำให้ผักเหี่ยว ชีวิตในเมืองก็ปลูกผักที่สะอาดปลอดภัย ไร้สารเคมีไว้กินเองได้ ที่สำคัญยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกด้วย
กลับมาในช่วงนี้ผมมีเรื่องราวดีๆของพี่น้องเกษตรกรไทยมาฝากนะครับ ก็คือพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้มีการพัฒนาผลผลิตของพวกเขา รวมทั้งแปรรูปผลผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ สร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นให้กับครอบครัวและชุมชน รายละเอียดเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้เลยครับ
คือเราเน้นผักที่กินแล้วปลอดภัยนะครับ ภายใต้ความขวัญที่ว่ากินผักเพื่อสุขภาพ สุขภาพดีได้ด้วยผัก เราจึงเริ่มต้นการปลูกผักภายในภายในครอบครัวให้มีบริโภคอย่างสม่ำเสมออย่างเพียงพอ เราได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรเก้านะครับมาใช้ในการปลูกผักให้กับตัวเราเองนะครับ แล้วก็กลุ่มของเรา โดยเราเน้นความพอเพียงนะครับ มีเหตุผลและก็มีภูมิคุ้มกันที่ดี นั่นคือหลักของเราที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับคล้ายๆเป็นหัวใจเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีคติมีข้อคิดมีหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งหลักขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นนะครับถือว่าเป็นหลักสุดยอดเป็นหลักสากลเลยก็ว่าได้นะครับพอเพียง มีเหตุผลอะไรต่างๆเนี่ยเรามาใช้ได้นะครับ เรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ
นี่คือชัยกุลฤทธิ์มังกร คุณหมอวัยเกษียณที่ผันตัวมาเป็นเกษตรกรที่ตำบลบุพราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี
ที่สนใจเกี่ยวกับเกษตรนะครับ เนื่องจากว่าเราทำงานในสายสุขภาพนะเห็นว่าเรื่องของการกินเนี่ย เป็นหัวใจหลักที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อายุยืน นะครับเราก็เห็นว่าเรื่องของผักเรื่องของผลไม้ที่ปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลยเราก็อยากจะแข็งแรงเพื่อนบ้านก็อยากจะแข็งแรงทุกคนก็อยากแข็งแรงดังนั้นเราก็มีการปลูกผักพืชผลต่างๆที่มันเป็นรายได้เป็นอาชีพได้สำหรับบั้นปลายชีวิตที่เราเกษียณอายุราชการออกมาความแตกต่างระหว่างอาชีพเดิมนะรับราชการ กับอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ผมมองว่าอย่างนี้นะครับว่าอาชีพที่เราทำอย่างอาชีพหมอหรือเจ้าที่สาธารณสุขที่ผ่านมานี้นะครับเราก็รักอาชีพมันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง แต่อาชีพที่เรามาทำเกษตรกรรมเนี่ยฮะก็เป็นอาชีพที่คล้ายๆเราผ่อนคลายเรารีแลกซ์ตัวเอง มันมีความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเรามาพบเข้าสวนก็พบกับความสีเขียว พบกับอะไรต่างๆที่ให้รางวัลชีวิตเรานะฮะทั้งเรื่องอาหารการกินอาหารตาอาหารใจความสุขต่างๆมากมายได้สิทธิ์ที่สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับเรามามองว่าเอ๊ะที่นาเนี่ยมันก็ทำได้แค่ปีละครั้ง ถ้าเราทำสวนมะพร้าวปลูกฝรั่งปลูกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ได้เรื่อยๆเดือนหนึ่งก็มีรายได้ตลอดสม่ำเสมอนะฮะดังนั้นเราก็แปลง จากที่นาให้มาเป็นที่สวนก็ทำเรื่อยมาครับก็มีความสุขดีฮะที่ปลูกมะพร้าวนะครับ เราเห็นว่ามะพร้าวนี่ให้ผลผลิตต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็มีตลาดรองรับนะครับ มันจะออกกันเรื่อยๆเก็บได้ได้ทั้งปีนะฮะ ส่วนฝรั่งก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าบำรุงเขาเต็มที่นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของรายได้ที่ ต่อเนื่องคล้ายๆมะพร้าวนะครับจะได้มีผลผลิตรอบๆหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ย พอสมควรนะครับ เมื่อรวมกับเพื่อนๆสมาชิกที่เป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ด้วยกันนะครับก็คิดว่าจะพอไปกันได้ในการที่จะนำผลผลิตต่างๆเนี่ยไปส่งให้กับกลุ่มเรามีการปลูกพืชสมุนไพรเพิ่มขึ้นมาอีกหลายตัวนะในที่ว่างๆนะครับ เช่นไพร ขมิ้นชันนะครับตะไคร้ ตะไคร้หอมนะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของสมุนไพรที่เรามีตลาดรองรับอยู่แล้วนะครับเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์รับซื้อประจำประจำนะครับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็รับซื้อด้วยนะครับ ถ้าจะขอคำปรึกษานะครับยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับเราสามารถที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรกับทุกท่านได้นะครับโดยติดต่อที่ชัยกุลฤทธิ์มังกรนะครับ
เพราะการทำเกษตรไม่ใช่เพียงเพราะทำเป็นอาชีพ แต่จะต้องอาศัยความอดทนมานะและมีความรัก ความชอบที่จะทำอย่างต่อเนื่อง เพราะต้นไม้แต่ละต้นและพืชผักแต่ละชนิด ก็ต้องการความรักและการเอาใจใส่เป็นอย่างดี เหมือนกับการดูแลคนไข้ที่ต้องดูแลเอาใจใส่ วินิจฉัยโรค เพื่อให้พืชผักเจริญเติบโต และส่งต่อสู่ผู้บริโภคอย่างมีความสุข สดอร่อยนั่นเอง
โอ้โห คุณผู้ชมครับ รออะไรล่ะครับ ปรบมือ ขอปรบมือให้กับพี่น้องเกษตรกรคนเก่งเลยนะครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมากับเกษตรกรยิ้มครับ